แม่โบคะตอนนี้ท้องได้ สามสิบเก้า สัปดาห์ ยังไม่มีอาการเจ็บท้องเลย แม่โบมีวิธีแนะนำให้มดลูกเปิดเร็วๆไหมคะแม่ เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปกดติดตามแล้วกดหัวใจกับแม่โบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะ คุณแม่ที่คลอดครบกำหนดนะคะ เราก็จะนับอยู่ที่ สี่สิบ สัปดาห์บวกลบสอง หมายความว่ายังไงก็คือว่าคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะคลอดได้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์นะคะ จนถึงประมาณ สี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ ได้เลยอันนี้คือการตั้งครรภ์ที่ครบกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นของคุณแม่เอง สามสิบเก้า สัปดาห์จริงๆก็คือยังรอได้ ถ้าสมมุติว่าเข้า สี่สิบ สัปดาห์นะคะ ก็ยังไม่มีอาการใดๆ ไม่มีการเจ็บท้องคลอด ปากมดลูกไม่เปิดนะคะ ไม่มีน้ำเดินนะคะ ไม่มีมูกเลือดโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีนี้ถ้าสมมติว่ามาหาแม่โบ แม่โบก็จะส่งตัวคุณแม่นะคะ ไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ เพื่อให้คุณหมอนะคะ มีการประเมินนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเร่งคลอด ถ้าสมมุติว่าอายุครรภ์มันมันมากเกินกว่านั้นแล้วนะคะ คุณแม่ เพราะฉะนั้นคือ สามสิบเก้า สัปดาห์ยังรอได้นะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแม่นะ